รักหยางจื่อกับเฉิงอี้ มาแล้วทุกคนสำหรับซีรีส์ Immortal Samsara อวลกลิ่นละอองรักผลงานของนักแสดงแม่เหล็กสาวสวยหยางจื่อประกบคู่กับหนุ่มหล่อเฉิงอี้กรี๊ดกรี๊ดหลังจากรอคอยมานานแสนนาน ก็ออกอากาศให้รับชมกันแบบเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัวกันไปเลยจ้า เคมีพระนางน่ารักฟินจริงๆเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคแฟนตาซีเทพเซียนที่มีด้วยกันถึง2 part ช่วงแรก 38 ตอนและช่วงที่ 2 อีก 19 ตอน ว่าแต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร สนุกคุ้มค่าต่อการรอคอยแค่ไหนไปฟังรีวิวกันต่อในคลิปเลย เรื่องย่ออวนกลิ่นละอองรัก Immortal Samsara 2022 ดัดแปลงจากนิยายชื่อเดียวกันของนักเขียนซูโมบอกเล่าเรื่องราวของเหยียนตั้น รับบทโดยหยางจื่อ ภูตดอกบัวสวรรค์สี่กลีบที่กลายร่างเป็นคนพร้อมกับพี่สาวฝาแฝดจื่อซี รับบทโดยเมิ่งจื่ออี้ ทั้งสองได้พบกับอิงยวนตี้จิน รับบทโดยเฉิงอี้ หนึ่งในสี่เทพผู้สูงศักดิ์บนสวรรค์ เป็นเทพผู้เชี่ยวชาญด้านการสงคราม เพราะความแสนซนของเหยียนตั้นทำให้อิงยวนนำนางมารับใช้ในจวน เพื่อจะขัดเกลาและสั่งสอนให้นางเป็นเซียนที่แข็งแกร่ง ความใกล้ชิดก่อเกิดเป็นความรัก แต่โศกนาฏกรรมทำให้ความรักต้องพลัดพราก พวกเขาจะสามารถกลับมารักกันอีกครั้งได้อย่างไร เรื่องราวความรักหลายภพหลายชาติของเทพเซียน เรื่องราวในยุคที่6พิภพเทพเซียน มาร มนุษย์ ปีศาจ ยมโลก อยู่กันอย่างปรองดองปกครองโดยตี้จุนเง็กเซียนฮ่องเต้แต่ฝ่ายมารก็มักจะแข็งข้อก่อกบฏ ตี้จิ้นต้องคอยปราบปรามความรักของเทพเซียนจึงเป็นเรื่องต้องห้าม เมื่อความรักไม่สมหวังในชาตินี้ จึงมีเหตุให้ทั้งเหยียนตั้น หยางจื่อ และอิงยวน เฉิงอี้ ไปเกิดใหม่ทำให้ลืมเรื่องราวในอดีตจากคู่รักกลายเป็นคู่กัดกว่าจะสมหวังก็ใช้เวลาจริงๆพล็อตก็ไม่ได้แปลกใหม่ แต่ดำเนินเรื่องและผูกปมได้น่าสนใจ ช่วงแรกดูยังไม่ค่อยหน่วงเท่าไร เจอปัญหาแป๊บเดียวก็จัดการเรียบร้อยไม่ค้างคาใจ ออกกุ๊กกิ๊กซะมากกว่า หยางจื่อรับบทเป็นเหยียนตั้นภูตดอกบัวสี่กลีบที่กลายร่างเป็นคนและมีพลังสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้ มีนิสัยร่าเริงจริงใจกล้าหาญ เรื่องนี้เป็นการหวนคืนซีรีส์ย้อนยุคอีกครั้งในรอบ 4 ปีของนักแสดงเจ้าแม่เรตติ้ง หยางจื่อหลังจากซีรีส์ยอดนิยมที่ครองแชมป์เรตติ้งสูงสุดขณะออกอากาศ Act of Love มธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง 2018 ในซีรีส์อวลกลิ่นละอองรัก 2022 เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของหยางจื่อกับเฉิงอี้ หวานหวานฟินฟินคุณผู้ชมออร่าความน่ารักของสาวหยางจื่อพุ่งแรง แสดงเก่งไม่ทำให้ผิดหวัง ดูแล้วต้องหลงรักตัวละครเหยียนตั้นแน่นอน เฉิงอี้รับบทเป็นอิ่งยวนตี้จีนหัวหน้าเทพผู้สูงศักดิ์บนสวรรค์ที่มีชาติกำเนิดครึ่งหนึ่งเป็นอสุราเผ่ามารเป็นคนฉลาดเก่งการต่อสู้แถมยังหล่อเหลาจนบรรดาเซียนสาวๆและนางฟ้าพากันหลงไหลนิสัยเย็นชา แต่ซ่อนความอบอุ่นใจกว้างรักเดียวใจเดียวไว้ไม่ให้ใครรู้ อิ่งยวนต้องเจอเคราะห์กรรมจนตาบอด และได้เหยียนตั้นเป็นคนมาช่วยจนเกิดเป็นความรักที่พลัดพรากและอีกบทบาทหนึ่งเฉิงอี้รับบทเป็นถังโจว ลูกศิษย์สำนักหลิงเซียวหนุ่มน้อยผู้ซื่อสัตย์และกล้าหาญนักล่าปีศาจที่หนึ่งในปีศาจที่เขาตามล่าคือเหยียนตั้นที่กลับชาติมาเกิดแฟนๆที่หลงรักหนุ่มคนนี้จากซีรีส์ปลดผนึกหัวใจหวนรัก Love and Redemption 2020 เรื่องนี้ไม่ผิดหวังแสดงดีหล่อเท่เวลาอมยิ้มจางจางใจคิดไปไกลเลยอะเชิญมาตกหลุมรักเฉิงอี้กันอีกรอบ เชื่อว่าหลายคนเฝ้ารอดูเรื่องนี้ก็เพราะพระนางเลยใช่ป่าว ดูแล้วไม่ผิดหวังเลยจ้าพระนางสวยหล่อเหยียนตั้นสดใสร่าเริงฉลาดเก่งส่วนอิ่งยวนเย็นชาหล่อเก่งระดับเทพเรียกว่าคนละขั้ว พอได้อยู่ด้วยกันมันดีอิ่งยวนจากไม่เคยคิดเรื่องความรักกลายเป็นหลงรักเหยียนตั้นส่วนเหยียนตั้นก็หลงรักอิ่งหยวน โอ้ยหยางจือนักแสดงเคมีสาธารณะประกบคู่กับเฉิงอี้เคมีออกมาหวานน่ารักฟินฟิน Immortal Samsara อวลกลิ่นละอองรักเป็นซีรีส์แนวเทพเซียนที่ CG ทำดีใช้ได้แต่บางทีก็ดูโบราณหน่อยๆสถานที่ก็แปลกใหม่นะเรื่องนี้สู้รบกันในทะเลทรายตอนแรกนึกว่ากำลังดู Star Wars ที่ทหารใส่ชุดจีนโบราณ เห็นว่าไม่ได้ไปถ่ายสถานที่จริงนะใช้ CG เอาก็ถือว่าโอเคไม่ได้เนียนกริบแต่ดูได้เสื้อผ้าหน้าผมชุดโบราณสวยแสดงดูงามภาพแสงสีสดใสชวนฝันสมกับเป็นแนวแฟนตาซีดูเพลินมาก จางรุ่ยรับบทเป็นอีโม่ผู้รอดหนึ่งเดียวจากเผ่าโบราณเก้าครีบเผ่าพันธุ์วารีที่แกร่งที่สุดขึ้นฟ้าเป็นมังกรลงทะเลเป็นมัจฉาได้พลังจากเหยียนตั้นทำให้กลายร่างเป็นคน เป็นเพื่อนสนิทที่คอยช่วยเหลือเหยียนตั้นและร่วมมือกันทำความดี แอบชอบเหยียนตั้นแต่มาทีหลังอิ่งยวน แอบงงกับทรงผมหน้าม้าของอีโม่นิดนึงนะ เซียนไว้ผมหน้าม้าก็แปลกใหม่ดี เมิ่งจื่ออี้รับบทเป็นจื่อซีพี่สาวฝาแฝดของเหยียนตั้นที่เกิดจากดอกบัวสี่กลีบเหมือนกัน เชื่อกันว่าฝาแฝดจะมีคนหนึ่งแข็งแกร่ง ส่วนอีกคนอ่อนแอก็น่าสนใจว่าจื่อซีตอนแรกที่ดูรักและพร้อมดูแลปกป้องน้องสาว จะกลายเป็นคนร้ายหรือเปล่าเรื่องนี้เมิ่งจื่ออี้สวยโดดเด่นเลยจ้า สวยกว่าเรื่องดาบเสียดฟ้าเสียอีก ใครชอบซีรีส์ย้อนยุคแฟนตาซีเทพเซียน อย่างสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ Eternal Love 2017 ก็แนะนำ Immortal Samsara อวลกลิ่นละอองรักที่ได้นักแสดงนำแถวหน้าอย่างหยางจื่อกับเฉิงอี้ฟินจิกหมอน รับรองจะฟินกันยาวๆ